เทิดไท้องค์ราชัน ภูบาล จงสุขเกษมสำราญผ่องแผ้ว พระเกียรติเกิกกังวานไกลยิ่ง พระสถิตคลองฉัตรแก้วกว่าร้อยพรรษา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทแสงสยามซัพพลายและสำนักข่าวตราดทีวี
การดื่มสุราทำให้ผู้ดื่มทำทุกสิ่งอย่างไว ความสามารถในการคลองสติหายไป อย่างไว ตัดสินใจอย่างไว
น้อง เดิมขวดนะ
กลายเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย
น้องพี่ชอบล่ำๆไม่ชอบหล่อๆอย่างพี่อะจ๊ะ
อย่างไว เงินในกระเป๋าก็หายไป อย่างไว เวลาหายไปอย่างไว เย้ย ต้องรีบกลับบ้านอย่างไว สตาร์ทรถอย่างไว เหยียบคันเร่งอย่างไว แล้วก็ถึงอย่าง ช้าอยู่อย่างเดียว รู้สึกตัวช้าไป ดื่มก็อย่าขับ เลิกเหล้า อย่างไว
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
รถจักรยานยนต์สองคันชนกัน อีกคันกระเด็นข้ามเลน บิ๊กไบค์เบรกไม่ทันชนซ้ำ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สี่ ราย ชาวสวนยางเก็บขี้ยางขาย นำเงินใช้จ่ายช่วงเทศกาลปีใหม่ เผยเร่งขายกลัวปีหน้าราคาตกอีก ผู้ว่าตราดสั่งผู้รับเหมาหยุดทำถนนสี่เลนชั่วคราว หวั่นเกิดอุบัติเหตุรับปีใหม่นพค หนึ่งสี่ ส่งมอบถนนคอนกรีตเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนตำบลชำราก ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม รถจักรยานยนต์สองคันชนกัน อีกคันกระเด็นข้ามเลน บิ๊กไบค์เบรกไม่ทันชนซ้ำ ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สี่ ราย เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริเวณสะพานบางพระ ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราด พันตำรวจตรีจักรพันธ์เหมือนแก้ว พนักงานสอบสวนสภ.เมืองตราด ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกัน สาม ราย มีผู้บาดเจ็บหลายราย จึงรับแจ้งและประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บทั้งหมด สี่ ราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้ปฐมพยาบาลก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด สาม ราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้ปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราด สาม ราย และโรงพยาบาลตราด หนึ่ง ราย ตรวจสอบในที่เกิดเหตุ รถจักรยานยนต์คันแรกเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิสเต็ป หมายเลขทะเบียนกไก่ททงวแหวน ห้าเจ็ดเก้า ตราด คันที่สอง รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ หมายเลขทะเบียนกไก่นหนูวแหวน เก้าเก้า ตราด ส่วนคันที่สามเป็นจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน ทั้งสามคันได้รับความเสียหายทั้งหมด จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่ารถจักรยานยนต์ซูซูกิสเต็ปและรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ขี่ตามกันมา ก่อนที่ทั้งสองคันจะประสบอุบัติเหตุชนกันที่บริเวณเกาะกลางถนน จนทำให้จักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่กระเด็นข้ามมาอีกเลน ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์ได้ขี่สวนทางมาพอดีทำให้พุ่งชนรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่และเสียหลักล้มบาดเจ็บอีกสองคน อย่างไรก็ตามพันตำรวจตรีจักรพันธ์จะเรียกคู่กรณีทั้งสามรายมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น หวิดดับรถบรรทุกพ่วงสับปะรดกำลังเลี้ยวกลับ ถูกเก๋งเสยท้ายบาดเจ็บสองราย บริเวณใกล้กับโรงพยาบาลเขาสมิงถนนสายสุขุมวิท ตำบลแสนตุ้ง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ร้อยตำรวจโทปรัชญา พินรัตน์ ร้อยเวรสภ.เขาสมิง ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถบรรทุกพ่วง มีผู้บาดเจ็บสองราย หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตเขาสมิง เดินทางรับผู้บาดเจ็บ เมื่อไปถึงพบรถยนต์ Honda Brio Amaze หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่า เจ็ดห้าหนึ่งสาม จันทบุรี สภาพด้านหน้าพังยับภายในรถไม่มีผู้บาดเจ็บ เนื่องจากมีพลเมืองดีได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเขาสมิงแล้ว ทราบชื่อผู้บาดเจ็บคือนายนพดลบุญราศีอายุ สามสิบสี่ ปี รายที่สองชื่อนายสิทธิพรยุทธการอายุ สี่สิบเอ็ด ปี และห่างจากจุดรถเก๋งประมาณ ห้าสิบ เมตร พบรถบรรทุกสับปะรดหมายเลขทะเบียน แปดศูนย์ หกสามสองศูนย์ ตราด ส่วนพ่วงหมายเลขทะเบียน แปดศูนย์ หกสี่ศูนย์สาม ตราด ด้านท้ายถูกชนเสียหาย ทราบชื่อคนขับคือนายยงยุทธเต่าทองอายุ สี่สิบห้า ปี จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบว่ารถบรรทุกได้ขับมาจากแยกโพธิกิจ มุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองตราด เมื่อใกล้ถึงจุดกลับรถบริเวณหน้าโรงพยาบาลเขาสมิง ได้ขับชิดขวาประกอบกับทางขึ้นนั้นเป็นเนิน ทำให้รถบรรทุกวิ่งช้าระหว่างนั้นมีรถเก๋งขับตามมาไม่ทันระวังจึงทำให้พุ่งชนท้ายอย่างแรง ก่อนที่รถเก๋งจะไหลลงเนินตกลงไปข้างถนน จากนั้นมีพลเมืองดีที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ผู้ว่าตราดสั่งผู้รับเหมาหยุดทำถนนสี่เลนสายตราดคลองใหญ่ชั่วคราว หวั่นเกิดอุบัติเหตุรับปีใหม่ ขณะจุดสกัดสูงเนินเข้มตรวจรถยนต์ที่เดินทางจากอำเภอคลองใหญ่ นายชันนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราด กล่าวหลังการเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้ปรารภกับสื่อมวลชนถึงการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ว่า ขณะนี้ผู้รับเหมาก่อสร้างถนนสายสุขุมวิทช่วงตำบลท่าพริกถึงตำบลแหลมกัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด และตำบลคลองใหญ่ถึงตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดกำลังดำเนินการก่อสร้างถนนสี่เลน อาจจะส่งผลกระทบต่อการเดินทางของประชาชนระหว่างเดินทางมาท่องเที่ยว หรือกลับภูมิลำเนา เนื่องจากการก่อสร้างดังกล่าวมีการขุดดินและปรับถนนข้างทาง รวมถึงมีเครื่องจักรรถยนต์วิ่งไปมาในบริเวณที่ก่อสร้าง ซึ่งอาจกระทบต่อการเดินทางและเกิดอุบัติเหตุได้ จึงขอให้ผู้รับเหมานั้นยุติการก่อสร้างทั้งสองช่วงไว้ก่อน เพื่อลดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมทั้งให้ติดตั้งสัญญาณพื้นที่ก่อสร้างให้เด่นชัด สำหรับการก่อสร้างถนนสุขุมวิทหมายเลขสาม ดำเนินการก่อสร้างสองช่วง คืออำเภอเมืองและอำเภอคลองใหญ่ มีผู้รับเหมาสองรายเร่งดำเนินการก่อสร้างเพื่อรองรับการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษของจังหวัดตราด ซึ่งในการก่อสร้างต้องปรับผิวการจราจรทั้งสองด้าน โดยใช้เครื่องจักรรถบรรทุกดินทำงานตลอด โดยเป็นอุปสรรคกับการเดินทางและอาจเกิดอุบัติเหตุได้ ซึ่งผู้รับเหมาได้ให้ความร่วมมือและหยุดการดำเนินการก่อสร้างแล้ว ขณะที่ระหว่างเส้นทางสายสามสุขุมวิท ซึ่งเป็นเส้นทางไปยังบ่อนคาสิโนในจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชา จุดตรวจที่ทหารพรานนาวิกโยธินและจุดตรวจร่วมที่บ้านเนินสูงตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราด ซึ่งเป็นจุดตรวจของทหารพรานนาวิกโยธินตราด ตำรวจภูธร ตำรวจตชด และฝ่ายปกครอง ยังคงเป็นที่ตั้งสกัดการจราจรทั่วเทศกาลปีใหม่ และเข้มงวดในการตรวจรถยนต์ทุกคันที่เดินทางมาจากอำเภอคลองใหญ่ เพื่อป้องกันการขนสินค้าหนีภาษี เช่นบุหรี่เหล้าและยาเสพติด รวมถึงแรงงานต่างชาติที่มักจะกระทำผิดในช่วงเทศกาลปีใหม่
แต่มันจะป้องกันอุบัติเหตุในช่วงนี้ยังไงบ้าง
คือตอนนี้ก็ทาง ทางหลวงนะครับในช่วงรณรงค์เนี่ยเขาก็สั่งผู้รับเหมาหยุด นะครับแล้วก็มีการติดสัญญาณ ช่วยเหลือไปเพราะว่า มันเป็นโครงการระยะยาวครับ สองสาม ปีนะครับเพราะฉะนั้นก็เขาก็ดำเนินการของเขาไปในในช่วงเทศกาลนี้เราก็ขอความร่วมมือนิดหนึ่งว่าให้หยุดหน่อยเพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ให้ช่วยติดสัญญาณให้มันชัดเจนก็จะป้องกัน
ชาวสวนยางเก็บขี้ยางขายนำเงินไปใช้จ่ายช่วงเทศกาลปีใหม่ เผยต้องรีบเร่งขาย เนื่องจากกลัวว่าปีหน้าราคาจะตกอีก ที่ร้านรับซื้อยางพารา ร้านจอเสือดาวหมู่สี่ ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ชาวสวนยางพาราตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด พากันนำขี้ยางออกมาขายให้กับร้านรับซื้อ เพื่อนำเงินไปใช้จ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่ นางธนิดาแซ่ลี้ ระบุว่าวันนี้นำยางพารามาขายให้กับร้านในราคากิโลกรัมละ สิบหก บาท ราคาที่ขายแม้จะได้น้อย แต่จำเป็นต้องขาย เพราะจะนำเงินที่ได้จากการขายยางพาราไปใช้จ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่ ทั้งใช้จ่ายส่วนตัว และจ่ายให้กับคนงาน ประกอบกับหากเก็บไว้ในปีหน้า ราคายางพาราอาจจะตกลงมาอีก ซึ่งอยากให้รัฐบาลนั้นช่วยเหลือผลักดันให้ราคายางพาราเพิ่มขึ้นมากกว่านี้
ไงครับราคายางช่วงนี้
โอ้ตกต่ำมากเลยค่ะ วันนี้ขายได้สิบหกบาท
แล้วพอใจไหมพอใจกับราคาไหม
โอ้โหพอใจ <laughs> จะตอบว่าพอใจยังไงก็เสียใจสิ
โอ้ครับ
ก็ชาวสวนทุกคนก็รอความหวังจากรัฐบาลตรงนี้เลยค่ะ
โอ้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ผู้ว่าตราดเปิดงานปีใหม่กาชาดจังหวัดตราดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดละครเวทีชุด สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จตราดกู้ชาติไทย นายชานะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานเปิดงานปีใหม่กาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งทางจังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด และส่วนราชการต่างๆ ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดตราดร่วมกันจัดขึ้น บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด โดยมีประชาชนจำนวนมากเข้าร่วม สำหรับการจัดงานในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอีกทั้งหารายได้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราด โดยงานในปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยภายในงานนั้นประกอบไปด้วยการแสดงนิทรรศการจากภาครัฐและเอกชน การจำหน่ายสินค้าโอท็อป การแสดงบนเวที และกิจกรรมการออกร้านกาชาดเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชน ร่วมทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้ และอุดหนุน ช้อน มัจฉากาชาดเพื่อร่วมลุ้นโชคจากรางวัลต่างๆ อย่างไรก็ตามการจัดงานปีใหม่กาชาดจังหวัดตราดในปีนี้ยังมีการจัดแสดงละครเวทีชุด สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จตราดกู้ชาติไทยด้วย ผู้ว่าตราดเปิดโครงการอาชีวะอาสา สุขกายสุขใจขับขี่ปลอดภัยรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการเปิดโครงการอาชีวะอาสาสุขกายสุขใจขับขี่ปลอดภัยรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริเวณริมถนนสุขุมวิทบ้านหนองบัว ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองตราด ซึ่งวิทยาลัยเทคนิคตราดรับผิดชอบจัดหน่วยให้บริการตรวจเช็คสภาพยานพาหนะให้กับประชาชนให้พร้อมในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านายศักดิ์ชัยธีระประทีปผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคตราดกล่าวว่าการดำเนินโครงการในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาร่วมกับกรมการขนส่งทางบกร่วมกันดำเนินการขึ้นเพื่อบริการประชาชนนักท่องเที่ยวในการตรวจสภาพรถจักรยานยนต์รถยนต์ทุกประเภทให้มีความพร้อมในการเดินทางช่วงปีใหม่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าการดำเนินการจัดตั้งจุดให้บริการในครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเด็กอาชีวศึกษาที่จะใช้ความรู้ความสามารถที่เรียนมาบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคม อย่างไรก็ตามในการดำเนินการตามนโยบายปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนอกจากเตรียมความพร้อมของยานพาหนะแล้วจังหวัดตราดโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังได้เร่งปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนในการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะการงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อใช้ยานพาหนะโดยเฉพาะในชุมชนต่างๆได้กำชับให้กำนันผู้ใหญ่บ้านในทุกพื้นที่ตักเตือนบุตรหลานรวมทั้งลูกบ้านของตนเองให้ปฏิบัติตามกฎจราจรและห่วงความปลอดภัยในเรื่องนี้อย่างเคร่งครัด
วันนี้นะครับก็มาให้กำลังใจทาง วิทยาลัยเทคนิคตราดนะครับซึ่งได้จัดโครงการ อาชีวะอาสานะครับโดยการทางคณะครูอาจารย์เนี่ยก็ได้นำน้องๆนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตราดของเรานะครับมาให้บริการ นะครับซ่อมยานพาหนะ นะครับในช่วงที่เรารณรงค์ ป้องกันอุบัติภัย ในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตามโครงการสุขกายสุขใจขับขี่ปลอดภัยรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของจังหวัดตราดเรานะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นส่วนได้อีกแฝงอีกอันหนึ่งก็คือว่าน้องๆนักศึกษานะครับ ก็จะได้ ได้มีโอกาสที่ทำกิจกรรมเพื่อเป็นสาธารณะนะครับ อันนี้เป็นการแสดง ให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้นะครับ อาชีวศึกษาของเรานั้นได้เปลี่ยนภาพพจน์แล้วนะครับ จากเดิม ที่ภาพพจน์ไม่ค่อยดีทุกวันนี้นะครับ มีคนแต่มีความเชื่อมั่นกับการเรียนการศึกษาในวิทยาลัยอาชีวศึกษานะครับ
อำเภอบ่อไร่เปิดจุดตรวจร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระดับอำเภอ ขณะที่วิทยาลัยการอาชีพบ่อไร่ร่วมออกให้บริการซ่อมรถฟรี เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายพานุวัฒน์ พุทธเกศร นายอำเภอบ่อไร่ เป็นประธานในการเปิดจุดตรวจร่วมขององค์การบริหารส่วนตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเพื่อร่วมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงปีใหม่ โดยมีนายเกษมมั่นคง นายกอบต.ช้างทูน นายดนัย สันตยาภรณ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบ่อไร่ และส่วนราชการในพื้นที่เข้าร่วม สำหรับการตั้งจุดตรวจร่วมของอบต.ช้างทูน ได้จัดตั้งขึ้นคู่ขนานกับทางจังหวัดเป็นประจำทุกปี ในช่วงเทศกาลสำคัญเพื่อร่วมรณรงค์ลดอุบัติเหตุ รวมทั้งเป็นจุดให้บริการนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่าน และมีการแจกผ้าเย็นน้ำเย็นเครื่องดื่มกาแฟ และเครื่องดื่มชูกำลัง นอกจากนี้ทางวิทยาลัยการอาชีพบ่อไร่ยังได้เปิดศูนย์บริการซ่อมสร้าง ที่มีนักศึกษาของวิทยาลัยมาประจำจุดให้บริการซ่อมรถยนต์ รถจักรยานยนต์ให้กับประชาชนฟรีอีกด้วย จังหวัดตราดเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่า จังหวัดตราดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตราดร่วมกับคณะสงฆ์จัดโครงการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลหรือสวดมนต์ข้ามปี เนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามมติของ มหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนร่วมกันลดละเลิกอบายมุขทั้งปวงโดยพร้อมเพรียงกัน และร่วมสมาทานศีลสวดมนต์และเจริญจิตภาวนา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งจะเป็นสิริมงคลกับตนเองครอบครัวและสังคม โดยกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดบางปรือ ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองตราด จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนชาวตราดเข้าร่วมโครงการดังกล่าว หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ ส่งมอบงานพัฒนาที่ดินเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนตำบลชำราก อำเภอเมืองตราด ตามนโยบายกองบัญชาการกองทัพไทย ที่บ้านนาเกลือหมู่ที่สอง ตำบลชำราก อำเภอเมืองตราด พันเอกกฤษชัยจำนงเนียน ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ เดินทางส่งมอบผลงานเป็นของขวัญให้กับประชาชน เนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายประมวลมุสิกรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลชำรากเป็นตัวแทนประชาชน ในการรับมอบโครงการปรับปรุงถนนลูกรังเป็นผิวจราจรแบบคอนกรีต ระยะทาง ศูนย์จุดเก้าเก้า กิโลเมตรซึ่งถนนดังกล่าวเป็นถนนประจำหมู่บ้านที่มีการใช้สัญจรค่อนข้างมาก ซึ่งเดิมทีเป็นถนนลูกรัง เนื่องด้วยมีรถสัญจรบ่อยครั้งทำให้ถนนพังเป็นหลุมเป็นบ่อ ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้ามาทำการปรับปรุงถนน มีการเทคอนกรีตทำให้การสัญจรสะดวกเพิ่มมากขึ้น จากนั้นพันเอกกฤษชัยได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเดินทางส่งมอบอาคารบริการน้ำดื่มให้กับโรงเรียนอีกสามแห่งในตำบลชำรากประกอบไปด้วยโรงเรียนบ้านนาเกลือหมู่สอง โรงเรียนคีรีเวชรัฐเพียรอุปถัมภ์หมู่ที่สี่ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลชำราก ผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ กล่าวว่าการดำเนินการในครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานของประชาชนในพื้นที่ตำบลชายแดนหรือพื้นที่ที่รับผิดชอบให้กับประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นนโยบายของกองทัพไทย โดยในวันนี้ทางพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ ได้นำมอบโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างถนนหรืออาคารบริการน้ำดื่มให้กับโรงเรียนจนแล้วเสร็จ ซึ่งอยากให้เป็นของขวัญปีใหม่โดยเฉพาะน้ำกินน้ำใช้ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ สำหรับอาคารบริการน้ำดื่มที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ ได้จัดสร้างขึ้นนี้ ใช้เครื่องกรองน้ำระบบ Reverse Osmosis หรือ อาร์ โอ ที่สามารถกรองน้ำได้ถึงไอออนและโมเลกุลของสารละลายที่อยู่ในน้ำ ดังนั้นจะมีเพียงน้ำบริสุทธิ์เท่านั้นที่สามารถผ่านระบบเครื่องกรอง อาร์ โอ ได้ จึงสามารถมั่นใจได้ว่าน้ำที่ออกมานั้นมีความสะอาดสามารถบริโภคได้ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบทำความเย็น ซึ่งน้ำดื่มที่ออกมาจากอาคารบริการน้ำดื่มนั้นจะเป็นน้ำเย็น สามารถดื่มกินได้ทันที ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างมาก สารคดีลดอุบัติเหตุ ลดเจ็บ ลดตาย ต้องมีวินัยจราจร ประเทศไทยก้าวขึ้นสู่ประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุดเป็นอันดับสองของโลก และกำลังก้าวขึ้นสู่อันดับหนึ่งในอนาคต ซึ่งปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุการไม่เคารพกฎจราจร และการเมาขณะขับรถ ซึ่งนับเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยในวันนี้ สำหรับจังหวัดตราดปัญหาอุบัติเหตุแม้ไม่ใช่หน้าที่ที่ใหญ่เหมือนจังหวัดอื่น แต่เมื่อเทียบกันในอัตราส่วนจำนวนประชากรแล้ว จังหวัดตราดก็มีอัตราการเสียชีวิตและบาดเจ็บไม่น้อยเช่นเดียวกัน ปัญหานี้เองจึงทำให้ประเทศไทยและจังหวัดตราดต้องแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่มีอัตราการเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุสูงสุดอย่างน่าตกใจ การที่จังหวัดตราดได้เข้ามาดำเนินการเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาหนึ่งเดือนสำหรับการรณรงค์ลดอุบัติเหตุ จึงเป็นทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาของจังหวัดตราด นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดบอกว่าจังหวัดตราดจะไม่ได้มุ่งหวังให้จำนวนผู้เสียชีวิตเป็นศูนย์ แต่ต้องการให้ลดเหลือน้อยที่สุด
เป้าหมายของเราก็อย่าไปอย่าไปใช้คำว่าต้องเป็นศูนย์อะไรนะครับ เราคงบังคับไม่ได้ แต่สิ่งที่เราอยากได้ก็คือว่าให้มันน้อยที่สุด
แต่สิ่งที่ต้องย้ำเตือนก็คือการดื่มเหล้าและออกมาขับรถยนต์ ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เน้นให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ต้องดูแลให้ดีที่สุดเพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการแก้ไขปัญหา
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้สั่งการให้ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับ ดูแลบุตรหลานพี่น้อง ในเขตหมู่บ้านของตนเองนะครับ ดูแลกันแบบญาติญาติก็คือตักเตือนว่ากล่าวตักเตือนกันใครดื่มสุราก็อย่าไปขับรถนะครับ ให้นอนพักผ่อนก่อนให้ส่าง เมาก่อนนะครับ แล้วค่อยจะจะไปไหนค่อยไปนะครับ ใช้ก็ไม่เรียกว่าใช้กฎหมายนะครับ แต่ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวดีกว่า ที่ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านรู้จักคนในในตำบลหมู่บ้านอยู่แล้วก็ช่วยกันเตือนบุตรหลาน ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็น วิธีแนวทางแก้ไขที่ดีมากนะครับ